ยกว่าจัดแต่ง
ครับ
นะคะ เล็บเนี่ยที่เรามาจากธรรมชาติอ่ะบางบางท่านก็ไม่ทำก็ไม่เป็นไรก็อยู่ที่อาชีพด้วยไงถ้าเรามีอาชีพอะไรที่เราจะต้องหยิบจับอะไรต่ออะไรที่มันดูเสริมบุคลิกของเราเนี่ยเราก็ควรจะทำแต่ว่าทำให้เหมาะสมกับงานนั้นๆนะคะและโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยที่ไว้เล็บธรรมดาเล็บยาวเนี่ยแต่ต้องการจะทาเล็บเนี่ยไปทาเล็บทีหนึ่งก็ใช้เวลานานพอทาเสร็จแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ต้องยืนนั่งกลางอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงหรือกว่าจะแห้งใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ก็จะมีแห้งเร็วก็สักประมาณสามสิบนาทีแห้งแต่เล็บแก้วไม่เป็นแบบนั้นคุณเล็บสั้นคุณไม่จำเป็นต้องต่อคุณใช้ทา
ครับ
คุณมีมีทุกสีทาเสร็จแล้วคุณก็ไปอบสามนาทีก็แห้ง
ครับ แล้วไม่ต้องมายืน
แล้วก็อยู่เป็นเดือน
กลางเลยครับ
อยู่เป็นเดือนนะแล้วไม่ต้องกลัวว่าไปไหนจะถลอกอุ้ยแป๊บไปไหนก็เกิดจะโชว์เล็บทาเล็บสีเข้มถลอกอีกแล้วปลายถลอกอีกแล้วอันนี้ไม่เป็น
ครับ
เนี่ยตรงนี้ก็ต้องฝากสำหรับ ช่างเสริมสวยนะคะอยู่ที่ร้านเนี่ยถ้าเราทาเล็บให้ลูกค้าเนี่ยสองวันสามวันถลอกแล้วเขามาทาใหม่หรือเว้นก็ต้องมานั่งเติมมาสระผมครั้งก็มานั่งเติมเล็บอยู่เล็บอย่างเงี้ยก็เสียเวลากันใช่ไหมถ้าเราทาเล็บแก้วเนี่ยแต่เราทาเป็นสีเขียวสีแดงสีอะไรทุกสีมีหมด
ครับ แล้วก็ทางเกตเกล้าจริงๆก็มี
ก็อยู่ได้เป็นเดือน
คอร์สอบรมเกี่ยวกับเรื่องทำเล็บแก้วด้วย
มีทุกอย่างเลยนะคะที่จะอบรมให้เราตอนนี้อบรมให้ฟรีสำหรับที่เรียนได้ไปแล้วนะคะทำลายไม่ได้ใหม่หรือไม่ได้ประกอบอาชีพ
ครับ ครับ
นะคะมีความท้อเหลือเกินทำไมเขียนไม่ได้สวยทำลายไม่ดีเข้ามาเรียนใหม่หรือจะมาฝึกงานที่โรงเรียนนะคะเราก็จะฝึกให้ฟรีและทำงานที่โรงเรียนได้เลย
ขนาดคอร์สเก้าผมเนี่ยกี่วันครับสามวันใช่ไหมครับผมยังเคยไปเรียนเลย
สามวัน ใช่ไหม
จากไม่เป็นยังทำได้เลยอ่ะ
ใช่
แบบมีเทคนิคสอนมากมายแต่งหน้าก็มีคอร์สอบรมให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ทุกคอร์สเลยของทางเกตเกล้าก็อย่างที่บอก คือจัดให้ฟรีแต่ขอให้โทรเข้ามาเนี่ยเออมาจองที่ให้ทัน
จัดให้ฟรี ค่ะ
แล้วกันว่าจะเปิดคอร์สอะไรบ้างอย่างล่าสุดตอนนี้ที่โทรเข้ามาในสัปดาห์นี้จะเป็นคอร์สเกี่ยวกับอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะการอบรมก็เกี่ยวกับเรื่องของเคมีและเรื่องของเส้นผมนะคะแล้วก็การทำสปาต้องให้รู้จักว่าคำถ้าทำสปาผมนี่คืออะไรนะคะแล้วก็ยังจะมีออร์แกนิกสปาอีก
ครับ เป็นออร์แกนิกก็คือ
ออร์แกนิก ออร์แกนิกสปาเนี่ยเป็นการที่นวดผ่อนคลายด้วยการทำออร์แกนิกสปาแต่มาครั้งนี้ให้ดูการดัดสปา
ครับ
ให้แน่นอนว่าการทำสปาอย่างไรแต่ไม่ใช่คุณซื้อเครื่องเนี่ยไปไว้ที่ร้านแล้วก็ใส่เจลใส่อะไรแล้วก็พันดัดกันไป
ครับ
นะคะแล้วก็โกรกกันไปบนน้ำยา ดีไม่ดีเครื่องช็อตระเบิดมีอย่างนี้กันด้วยนะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรู้นะคะว่าควรจะใช้อะไรอย่างไร เพื่อประโยชน์ของตัวเราเองที่เราเป็นช่าง แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าให้ความสวยความงามตรงนั้น
ครับ
ต้องเรียนรู้สปาหรือเราจะดัดดิจิตอลเพิ่มก็นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะคะ ตรงนั้นก็ต้องรู้จักในการดัดแต่ละอย่าง และรู้จักหลอดลอนของหยิกเนี่ยว่าต้องการหยิกแบบไหนลอนที่เราไปทำอันนี้มันเป็นอย่างไร ต้องเปรียบเทียบให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจ แล้วเราก็จะทำตรงนี้ได้สำเร็จไงคะ
ครับ แล้วติดต่อไปที่โรงเรียนพหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง เบอร์อะไรครับ
ค่ะ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สี่ เก้า ถึง ห้าสอง นะคะ
ที่บริษัทครับ
ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า หก สี่ หก ห้า และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ถึง แปด ค่ะ
ครับพอพูดถึงบริษัทหลายๆคนบอกว่า เอ๊ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนเลย แล้วแตกต่างจากโรงเรียนยังไงครับ
ค่ะ บริษัทจะมีเทคนิชเชียน
ครับ
ที่จะคอยแนะนำให้สำหรับผู้ที่มีปัญหาทำผมเนี่ย บางท่านทำผมให้ลูกค้าไม่ติด
ครับ
โทรมาเลย เทคนิชเชียนจะแนะนำว่าคุณใช้สีเบอร์อะไร คุณทำอย่างไร ผมเป็นสภาพไหนคุณจะพูดให้ตรงนี้ค่ะ
ครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นสยามสแควร์ซอยสี่ก็ไปพบกับช่างมืออาชีพ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์หนูได้ที่เบอร์อะไรครับ
ค่ะ ศูนย์ สอง หก ห้า แปด สี่ สี่ ห้า ศูนย์ นะคะ ศูนย์ สอง หก ห้า แปด สี่ สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ
ครับ แล้วก็ทุกเบอร์สามารถโทรเข้าไปจับจองคอร์สอบรมฟรีนี้ได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เกตเก้า ดอท คอม หรือจะฝากคำถามนะครับ info at gate เก้า ดอท คอม ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็น Twitter นะครับ ที่ฝากเข้ามาในรายการผ่านผมเลย ก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช โครีซีรัม นะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับอาจารย์แม่
ค่ะ
รายการของเราก็จะมีความรู้สาระดีๆมาฝากกันตลอดทุกสัปดาห์ครับกับรายการความรู้คู่แฟชั่น
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เฮโมวิต